ก็กล่าวสวัสดีกันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมา สาธิตวิธีการถอดเบาะ คู่หลังของ Civic Fc นะครับ ซึ่ง เห็นหลายท่านมา request กันนะครับ เดี๋ยวผมจะ สอนวิธีการถอดเบาะ คู่หลังของ Civic และก็ ครอบเสาด้วยนะครับ แต่ว่า ครอบเสาผมขออนุญาต ไม่แกะนะครับพอนึงด้วย คุณเห็นได้ไหม ใช่ครับ ผมทำมันเกือบหักไปแล้ว <laughs> นะฮะ ซึ่งเอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะบอกนะกันนะว่า แกะยังไงอะไรยังไง แต่ผมขอไม่ แกะออกมาให้ดูนะครับ โอเค เดี๋ยว มาดูเครื่องมือกันก่อนเลยละกันนะครับสำหรับ เครื่องมือที่ต้องใช้นะครับ ก็คือหนึ่งเนี่ย ตัว T เบอร์สิบ นะครับ สองครับ ขอนยาง สามที่งัด คอนโซลนะครับ ส่วนเรื่องขอนยางอันนี้ ไว้ใช้สำหรับ นี่ครับ นี่ ตอกตัวกิฟนะตอกตัวกิฟสีเขียวออกนะครับสำหรับถอดตรง ครอบข้างบนนะครอบฝา เนี่ยนะฝาไอตัว ลำโพงเนี่ย นะครับ เดี๋ยว ผมผมจะแกะ เบาะ ชุดนี้นะครับ ชุดนี้ ให้ดูนะครับแรกก่อนเลยนะครับ ล้วง หาตัวสลักนะครับ ซึ่งตัวสลักจะอยู่ตรงนี้ ดึงมันขึ้นมานะครับ เนี่ยมันจะมีสลักตรงนี้อยู่ตัวหนึ่ง นะครับ อีกฝั่งก็มีเหมือนกันนะฮะ ดึง นี่ นะครับ ตอนนี้จะติด จะติดนะครับ ซึ่ง จะติดน็อต เบอร์สิบ อยู่นะครับ ผมอาจจะ มือสั่นๆหน่อยนะครับ เพราะว่า ผมใช้ถือโทรศัพท์ด้วย ผมไม่ได้ใช้ตัว Osmo ในการจับนะครับ เพื่อในการ ให้ดูได้ง่ายๆนะฮะ นี่ นี่นะฮะมันจะมีน็อต อยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะ นี่แหละ นี่จะมีน็อตอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งเนี่ยเห็นไหม นี่ฮะแล้วก็ใช้เบอร์สิบตัวทีนะ ขันออก อ่ะเนี่ยเปิดน็อตเบอร์สิบ นี่ ถอดออกมานะครับ ต่อมานะครับก็จะถอด ชุดเซตหลังกันบ้างนะครับ ซึ่งชุดเซตหลังก็จะมีน็อต อยู่ ตรงนี้จุดหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวผมขอหาแป๊บหนึ่งเนี่ยอ่านี่นะครับ นี่ก็จะเป็นน็อตอีกตัวหนึ่งนะ เดี๋ยวนะ นี่นะ น็อตตรงนี้นะอีกตัวหนึ่งเบอร์เบอร์สิบเหมือนกันนะครับ แล้วนะ พอเมื่อ น็อตเบอร์สิบ ที่ตรงนี้ออกแล้วนะครับ แล้วก็ต่อมานะเราก็จะดึง belt belt ตรงนี้ออกมาด้วย belt ที่ยึดกับ ตัวเบาะของแถว ของที่นั่ง passenger ที่สามนะครับ หรือเป็นที่ ของเด็กนั่นเอง นะครับพอเมื่อเราถอดมาพวกเราก็ยกมันขึ้นมา ยกมันขึ้นมาพวกแล้วเราก็ ค่อยๆ เทมันออกมานะครับ มันจะเป็นตัวตะขอ ยึดอยู่กับตรงนี้ นะครับซึ่งเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดู ตรง นี้นะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเราจะมาถอด กาบข้างกับข้างหลังกันก่อน นะครับซึ่ง อย่างแรกกันเลยนะครับก็งัด ชุดนี้ออกมาก่อนนะครับ เดี๋ยวระวังหน่อยนะครับ อันนี้มันก็ผมก็งัดจนมันหักหมดแล้ว ระวังกันหน่อยนะครับ อีกฝั่งด้วย ต่อมานะครับ ก็จะเป็นกาบข้าง กาบข้างนะครับก็จะมีน็อต เบอร์สิบ ยึดอยู่นะทั้งสองข้างเลย ใช้ ตัวทีเบอร์สิบขันออก พอเมื่อเอาออกนะ เราก็ค่อยๆดึงออกมานะ ไว้ข้างนอกก็ได้ ทั้งสองข้างนะดึงมันออกมา ให้งัดจากข้างล่างก่อนนะแล้วก็ค่อยขึ้นข้างบน ต่อมานะครับก็จะเป็น ชุดของ ข้างหลังกันบ้างนะครับซึ่ง อันนี้ผมขอไม่แกะอย่างที่ผมพูดไปในตอนต้นคลิปแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกนะว่า ให้แกะตรงไหนก่อน นะครับ ซึ่ง อย่างแรกก่อนนะครับก็ ใช้ ตัวที่งัดคอนโซล นะครับ ค่อยๆงัดมันออกมา เนี่ย ค่อยๆงัดงัดงัด แล้วตรงชุดชุดนี้ออกมาก่อนนะครับ ทั้งสองข้าง นะครับ งัดมันออกมานะฮะ งัดตรงสีเทาเนี่ยออกก่อน แล้วก็เวลางัดนะครับ งัดจาก ข้างใน มาตามขอบเนี่ย งัดจากข้างในออกมาข้างนอก แต่ตรงส่วนตรงนี้ นะครับ มันจะ เอาออกลำบากนะ เพราะว่า ตัวนี้จะเป็นกิฟที่ว่าเป็นกิฟเหล็กผสม เห็นไหมตรงเนี้ย ตรงตรงนี้จะค่อนข้างที่จะลำบากนะครับ คือตอนแกะออกมา มันง่ายเนี่ย แต่เวลายัดเข้าอ่ะคุณต้อง งัด ตรงกิฟสีเขียวตรงนั้นอ่ะ ออก นะครับ แล้วก็ส่วน แผงหลัง นะครับ ที่ผมบอกให้เอา ค้อนยาง นะครับ ก็ ถอดตรงเนี่ย ตอกตรงที่ผมบอกไปอ่ะที่ว่าเป็นกริปสีเขียว พลาสติกเนี่ยนะตอกมันขึ้นไป แล้วก็ข้างหนึ่ง คว้ามืองัดงัด งัดตามขอบพวกนี้ไว้ด้วย เพื่อในการ เวลาถอดมานั้นจะได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่อันนี้คือหลังจากที่ว่าถอดตรงชุดตรงนี้ออกแล้วนะครับ เนี่ยถอดถอดชุดตรงนี้ออกไปแล้ว
เดี๋ยวผมจะมาชี้ตำแหน่งให้ดูนะครับว่ามีกิฟตรงไหนบ้างนะครับ ก็มีตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็เจ็ดตรงนั้นนะครับ ก็คือเสร็จที่ผมบอก เสร็จผมก็ใช้ไอ้ค้อนหรืออะไรก็ได้เป็นแบนๆนะครับเสร็จผมก็ดัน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  ดันตรงกิฟล็อกตรงนี้ นะ
โอเคครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับบางท่านที่ว่าที่มีปัญหาเรื่องการถอด ประกอบชุดหลังนี้นะครับ สามารถทักเข้ามาคุยกันในเพจ Facebook ของผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ในใต้ description แล้วกัน นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าชอบยังไง ถ้ามีประโยชน์ยังไงก็ฝากกด Like กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ในครั้งต่อไปกันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม